จากความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่พวกของเซนเซได้บุกเข้าไปในเมืองเอเลดู เพื่อที่จะทำภารกิจช่วยเหลืออลิซออกมาให้จนได้ ซึ่งในแผนการเซนเซนั้นตั้งใจจะให้แซนทำการบินเข้าไปที่อาคาร เพื่อทำการลักลอบพาตัวอลิสึหนีออกมาให้จนได้ แต่ทว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด นั่นก็คือตัวเมืองเอเลดู มันนั้นสามารถขยับเขยื้อนตัวอาคารรวมถึงเปลี่ยนรูปร่างได้ทำให้เซนเซและแซนไม่สามารถบุกเข้าไปตรงๆได้ รวมไปถึงสัญญาณสนับสนุนจากทีมเวอริทัสก็ถูกตัดขาดไปด้วยทำให้งานนี้ทางแซนและเซนเซจำเป็นจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่ก็ยังดีที่ทาง CNC ได้ทำการยื้อเวลาต่อสู้กับโทคิทำให้พวกเซนเซยังสามารถแทรกซึมได้อย่างราบรื่น เอาล่ะขอกราบสวัสดีชาวแฟนดอมทุกท่านสำหรับ Wanderer Tale Story ในวันนี้ ก็กลับมากันอีกครั้งกับซีรีส์ยาว Blue Archive Visitor From Underground ตอนที่ 48 นิยายบทที่ 23 Hero ปรากฏกาย เอาล่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณ fan novel จาก DZB 300 กลับเข้าสู่เรื่องเล่ากันอีกครั้ง หลังจากที่แซนพบว่าเมืองเอเลดูมันนั้นสามารถขยับเขยื้อนอาคารและเปลี่ยนรูปร่างได้ ทางด้านการสื่อสารกับทีมเวอริทัสมันนั้นก็เริ่มขัดข้องทำให้แซนได้ใช้โทรศัพท์สื่อสารติดต่อกับเซนเซโดยเป็นการพูดคุยแบบเรียลไทม์ส่วนทางด้านเซนเซเขานั้นก็ได้พูดคุยกับริโอภายใต้โฮโลแกรมที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าหญิงสาวสวมชุดดำที่มีความสูงพอๆกับเซนเซโดยที่เธอก็รู้อยู่แล้วว่าข้อความที่ส่งไปมันนั้นไม่สามารถโน้มน้าวเซนเซได้อยู่ดี รวมไปถึงพวกเด็กๆที่ภายในมิเลเนียมเช่นกัน เรียกได้ว่าเธอนั้นรู้สึกอืมละอากับตัวของเซนเซรวมไปถึงพวกเด็กเปรตจากชมรมพัฒนาเกม โดยทางด้านของแซนหลังจากที่ได้ฟังอยู่สักครู่ เขานั้นก็พอเข้าใจว่าดิโอนั้นต้องการจะสื่ออะไร สิ่งที่ยายนั่นพูด มันก็เหมือนกับคำถามรถราง ที่จะต้องเลือกว่าจะให้รถรางนั้นไปชนใครกันแน่ ระหว่างเส้นหนึ่งมีคนนอนอยู่หนึ่งคนกับอีกเส้นหนึ่งที่มีคนนอนอยู่หลายคนถ้าเป็นพูดสวยรู้ไปได้ถึงที่สิ่งที่อยากจะพูดแท้ๆก็คือ เราเพียงแค่ยอมเสียสละส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนมากไม่ใช่เหรอ ก็ถูกตามที่คุณว่ามา ต้องมีใครสักคนเป็นคนสับคันโยก และฉันยินดีที่จะได้รับบทบาทนั้น ฉันน่ะไม่ได้มีความเกลียดชังหรือเจตนาไม่ดีหรอกนะ สิ่งที่ฉันทำมันก็แค่ โถ่เอ้ยฉันไม่เข้าใจอะไรเลยแม้แต่นิด แถมไม่อยากจะไปยุ่งกับเรื่องซับซ้อนเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเดียวที่ฉันรู้ก็คือ เอาอลิสึคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เสียงเรียกร้องเล็กๆของโมมุยมันไปขัดจังหวะของลิโอ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของลิโอจะสมเหตุสมผลมากมายเพียงใด ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนที่พยายามทำลายสิ่งที่จะทำลายล้างโลก ถ้าหากสิ่งที่จะทำลายล้างโลกคือสัตว์ประหลาดหรือวัตถุอย่างอื่น ฉันคงจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เธอทำแหละนะ แต่ว่าเพราะนั่นคืออลิสึนักเรียนคนสำคัญของพวกเราทุกคน จึงแม้ว่านี่จะทำให้นักเรียนโรงเรียนเดียวกันจะต้องสู้กันเองก็เถอะ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่นะ ถึงแม้ฉันจะรู้ว่าเธอคนนั้นก็คือเจ้าหญิงแห่งเทพเจ้าไร้นาม และเธอก็มีพลังในการทำลายล้างโลกเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามแต่ อลิสึน่ะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของชมรมพวกเรานะ พวกเราได้เล่นเกมด้วยกัน แม้ว่าอลิสึจะไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น แต่ความทรงจำเหล่านั้นน่ะ ก็คือของจริงไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นแล้วได้โปรดเถอะนะ คืนอลิสึมาให้พวกฉันเถอะคำพูดของโมโมยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหนักแน่นทำให้ทุกคนต่างก็เชื่อแบบนั้นเช่นกัน ส่วนทางด้านลิโอ เธอนั้นก็เข้าใจเรื่องนั้นดี แต่ฉันก็รู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้หรอกนะสำหรับตอนนี้คงจะถอยกลับไม่ได้แล้วล่ะ ทันทีที่ลิโอพูดจบ จู่ๆก็มีหุ่นยนต์ขนาดใหญ่เข้ามาขวางทางพวกเราน่ะนี่มัน เอ๊ะทำไมมันรู้สึก bad design จังวะนั่นน่ะ หุ่นยนต์ของลิโอที่ส่งมาจัดการกับพวกเรา ทันทีที่ทุกคนเห็นมัน ก็รู้สึกได้เลยว่านี่มัน bad design สุดๆ ถึงขนาดโมโมยพูดขึ้นมาว่า นี่มันดีไซน์ได้แย่มากเลยนะ แต่ก็อาจจะแข็งแกร่งสุดๆก็ได้ จากนั้นหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าอวองก้าคุงก็เริ่มเข้าโจมตีใส่พวกเราอีกครั้ง สมแล้วจริงๆ ที่เป็นหุ่นยนต์สละรูปลักษณ์ภายนอก แต่ไปเพิ่มพลังในการโจมตีแทน โอเค ทุกคนเตรียมรับมือให้ดีด้วยล่ะ จากนั้นเซนเซก็ได้เข้าสั่งการเหล่าเด็กๆในชมรมพัฒนาเกม แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะเสียเปรียบนิดหน่อย ถึงแม้ว่าพวกของเซนเซจะมีโมโมย มิโดริ ยูสุและก็โคโทริ แต่ก็ไม่สามารถฝ่าหุ่นยนต์ตัวนี้ไปได้อยู่ดี แถมจำเป็นจะต้องล่าถอยไปทีละคน เจ้าโล่รูปร่างประหลาดนั่นสามารถป้องกันการโจมตีของฉันได้หมดเลยนะ ก็พอเข้าใจได้อยู่แหละนะ เจ้าโล่นั่นนะใช้หลักการอัตราส่วนของคำนะแต่สำหรับ sense ในการออกแบบของประธานลิโอนนี่มัน ห่วยแตกชะมัดเลยอ่ะนี่รุ่นพี่อุเทฮะหยุดอธิบายแล้วก็มาช่วยพวกเราสู้หน่อยสิเรียกได้ว่าเทคโนโลยีของลิโอต้องยอมรับว่ามันนั้นทำออกมาได้ดี แต่ไม่ว่าจะมองยังไงมันก็ตลกชะมัดญาติเลย คงจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันแข็งแกร่งกว่าเบียซิสนะยังไงก็ตามถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้มีหวังเราได้แย่แน่ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันคาดการเอาไว้ล่วงหน้า ว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้น ดูเหมือนว่างานนี้คงต้องใช้มันแล้วล่ะ แซนรับนี่ไปซึ่งส่วนคำพูดเซนเซก็ได้คว้าขวดสีแดงและโยนมาให้กับแซนไม่ต้องเดาเลยว่ามันก็คือซอสมะเขือเทศเอาล่ะดูท่าจะไม่มีทางเลือกแล้วสินะแซนนั้นได้ใช้ shortcut teleport มาหาเซนเซก่อนที่จะคว้าซอสมะเขือเทศเอาไว้ก่อนที่จะใช้ Buster ยิงใส่หุ่นยนต์อวองกาจนทำให้กำแพงด้านหลังเสียหายไปด้วย ไม่ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนเชกชิ้นเดียวกับสิ่งมีชีวิตเครื่องจักรเองก็มีขีดจำกัดเช่นกันเอาล่ะดูเหมือนว่าควันจะจางแล้วสินะแต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าเจ้าหุ่นยนต์อวองกาถึงแม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยควันพร้อมกับไฟฟ้าที่รั่วมารอบตัวแต่เจ้าหุ่นยนต์นั่นยังคงสภาพเดิมเอาไว้ได้ ไม่นึกเลยว่าคุณจะฟื้นแล้วสินะ อ๋อใช่นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันสินะท่านประธานลิโอได้ส่งข้อความผ่านโฮโลแกรมมาพูดคุยกับแซนเรียกได้ว่าเธอนั้นรู้สึกประหลาดใจที่แซนได้ปรากฏตัวขึ้นมาคุณเองก็มาเพื่อช่วยอลิซอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะฉันเดานะเธอน่ะคงจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วสินะ ก็ใช่อย่างที่คุณว่าจะว่าไปแล้วคุณน่ะกลัวอลิซหรือเปล่านะในวินาทีที่เด็กคนนั้นได้ใช้ปืนลำแสงยิงทะลุท้องของคุณเมื่อตอนนั้นน่ะนั่นแหละคือตัวตนของเจ้าหญิงของเทพเจ้าไร้นามส่วนตัวของคุณก็ถูกทิ้งให้ล่องลอยอยู่ระหว่างความเป็นและความตาย โดยปกติแล้วมันก็แปลกๆหรอกนะที่เธอจะหวาดกลัวนะ มันก็จริงที่ความรู้สึกของฉันอาจจะมีกลัวอลิซอยู่บ้าง แต่พอนึกย้อนดูแล้ว เธอคนนั้นน่ะคือเด็กสาวบริสุทธิ์อาจจะมีความซุกซนเล็กน้อย แต่จิตใจของเธอนั้นเป็นคนดี ถึงแม้ว่าณตอนนั้นเธอจะเผยเขี้ยวเล็บใส่พวกฉัน แต่ฉันก็รู้ว่าเธอนั้นไม่ได้มีเจตนาที่เลวร้ายสำหรับเด็กคนนั้นแล้วน่ะ มันไม่ได้มีความน่ากลัวเลยแม้แต่นิด ที่จริงแล้วน่ะ สิ่งที่ไม่ใช่อลิสึต่างหากล่ะ คือสิ่งที่น่ากลัวน่ะ เด็กคนนั้นน่ะคลุ้มคลั่งโดยที่ไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำเธอนั้นไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิดว่าทำไมเธอถึงได้ทำร้ายเพื่อนๆของตัวเองทั้งๆที่เป็นแบบนั้นน่ะสำหรับฉันเองก็รู้จักคนแบบนั้นเช่นกันสำหรับในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันแบบนั้น เด็กคนนั้นได้ฆ่าทุกคนไปมากมาย เธอนั้นได้ทรยศพวกเราทุกคนและทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งเด็กคนนั้นจะเป็นเพื่อนของฉันก็ตาม ฟริกซ์เธอนั้นคงจะรู้สึกเศร้า ในขณะที่ภาพที่อยู่ตรงหน้า คือร่างของเธอที่เต็มไปด้วยฝุ่นควัน พร้อมกับรอยยิ้มที่สุดแสนชั่วร้าย นั่นน่ะคือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของฟิกซ์ใครสักคนที่เขายึดครองร่างของเธอ และได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง พอรู้เช่นนั้นแล้วฉันก็เข้าใจ ว่าเธอนั้นคงจะทุกข์ทรมาน และอยากให้ฉันเป็นคนจบเรื่องนี้ ทั้งที่ฉันเห็นเธอยืนขอร้องอยู่ตรงหน้าฉันแท้ๆ ฉันขอโทษที่ตอนนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ว่าเพราะงั้นแล้วนะฉันถึงได้อยากจะช่วยคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเธอคนนั้น แม้ว่าฉันน่ะจะเข้าใจความคิดของเธอลิโอ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเธอนั้นต้องการพยายามทำอะไรกันแน่ นั่นน่ะไม่ใช่ความผิดของอลิสึ ฉันน่ะจะไม่ปล่อยให้เธอปฏิเสธการมีอยู่ของเด็กคนนั้นหรอกนะ ทันทีที่แซนพูดจบ ทางด้านของลิโอก็เงียบไปสักพักก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าเช่นนั้นคุณเองก็เป็นศัตรูของฉันเหมือนกัน ช่างน่าเสียดาย ทันทีที่ลิโอพูดจบ จู่ๆก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ พร้อมกับข้อความจากจิฮิโร่ที่มารายงานว่า ณ ตอนนี้ทางด้านชมรมแม่บ้านกำลังเข้าปะทะกับกองกำลังของเอลิดู ส่วนณตอนนี้ทีมแฮกเกอร์สามารถติดต่อเซนเซได้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะทำการกระจายข่าวสารต่างๆให้กับทุกคน ณ ตอนนี้หุ่นยนต์ของเอลิดูถูกทางบริษัททำให้หยุดเคลื่อนที่เอาไว้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีบุกเข้าไปช่วยอลิสึโดยมีสุมิเละจากชมรมเทรนเนอร์เข้ามาเป็นกำลังในการทำลายหุ่นยนต์ด้วยเช่นกัน ในขณะที่พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ตัวอาคาร จู่ๆก็มีหุ่นยนต์บางอย่างที่รูปร่างเหมือนกับลำโพงปรากฏตัวขึ้นมา ก่อนที่ลิโอจะทำการอธิบายว่านี่คือลำโพงที่ควบคุมจากระยะไกลซึ่งถูกสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณเพียง6 หลักต่อเดือน บอกเลยว่าถ้าคุณแม่ยูกะได้ยินแบบนี้ คงจะกำหมัดมากน่าดู เรียกได้ว่าเจ้าลำโพงที่มีรูปร่างเหมือนกับจรวดรู้สึกว่าเจ้าลำโพงนี่มันก็คือเจ้าหุ่นยนต์อาวังกาที่สามารถแปลงร่างได้ แต่ก็นะวันสุดท้ายก็ถูกพวกโมโมยิยิงจนหมดสภาพ เย่พวกเราชนะมันได้แล้วล่ะแถมจบลงก่อนที่ฉันจะรู้ตัวด้วยซ้ำน่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกความร่วมมือ เราเลยสามารถเอาชนะมันได้แหละนะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองสามารถเอาชนะบอสได้แล้วละแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเป้าหมายก็ยังคงอยู่ไกลเกินเอื้อมอลิซี่คงจะอยู่ที่หอคอยกลางเมืองเอลิดู เพราะฉะนั้นแล้วคงต้องรีบไปแล้วล่ะนะ โดยเรื่องราวของนิยายบทที่ 23 ก็จบลงในหน้าที่ 1 ไว้ไปกันต่อในหน้าที่ 2 3 และ 4 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ยังไงก็ขอพักเอาไว้แต่เพียงเท่านี้สารภาพว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจากการที่วันหนึ่งต้องคิดเรื่อง stream และหลังจาก stream เสร็จก็ต้องมาคิดว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่อ แถมก็จะเล่าเรื่องเสร็จเดียแม่งก็ปาไป7 โมงเช้าแถมพอตื่นมาก็ต้องมานั่งตัดคลิปอีกเรียกได้ว่า loop stream ตอนหัวค่ำพากย์เสียงตอนดึก จากนั้นก็ตื่นนอนมาตัดคลิป ก่อนที่จะวนกลับไป stream อีกที คือณตอนนี้เนี่ยมัน loop อยู่ประมาณนี้จนรู้สึกว่าเวลานอนมันระเบิด จากสาเหตุที่นอนไม่อิ่มมาหลายวัน เพราะฉะนั้นแล้วคงต้องจัดตารางเวลาให้มีวันหยุดให้กับตัวเองสักหน่อย เพื่อที่จะได้เอาเวลาไปพักผ่อนรวมถึงเอาเวลาไปนั่งวาด comic ฝึก skill วาดรูปอีกนิดหน่อย คิดว่าน่าจะมานั่ง stream ในช่วงวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ส่วนวันที่เหลือคือผมนั้นมานั่งทำคลิปเล่าเรื่องตอนดึกก็จะเสร็จก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะเลี่ยงค่าข้าวโดยการสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน เพิ่มเติมเล็กน้อยสำหรับช่วงนี้ ขอแปะบัญชีสมทบทุนสำหรับไปเดินเที่ยวงาน Game Fest เดือนหน้า โดยมีเป้าหมายในการไปสนับสนุนผลงานชาวแฟนดอม Undertale ที่นานๆทีจะเห็นว่าน้องแก่มาตั้งบูธอยู่ภายในงานอีเวนต์ชวนนึกถึงตอนที่ไปนั่งสนับสนุนผลงานในด้อม Arknights เหมือนกัน ยังไงก็ขอทิ้งป้าย donate เอาไว้ ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม ส่วนเรื่อง donate คลิปที่แล้ว ยังไงก็ขอบคุณคุณณพันธ์ที่ได้ donate มา 100 บาท ยังไงก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับผม เอาล่ะจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า GGWP Good Game Will Play.